ทำอะไรเนี่ย พี่
จะเอาผมไปไหน
หลบหนีการจับกุม
ไม่โรงพักอยู่นี่พี่
ไม่เดี๋ยวพี่จะพาไปไหนเนี่ย
โรงพัก
ทำบันทึกจับกุมครับ
ไม่โรงพักอยู่
ทำครับ
ทำทำบรรทุกอยู่ไหนโรงพักอยู่เนี่ย
นี่พี่จะเอาผมไปไหน
ทำบันทึกจับกุม
ไม่โรงพักอยู่นี่พี่จะเอาผมไปไหน
คุณอัดอะไรไม่มีไม่มีปัญหาผมก็มีกล้องนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่
เออไม่มีปัญหาผมยังไม่ได้ทำบันทึก
เอาขัดขืนการจับกุมนะ
ไม่ผมไม่ไป
บันทึกจับกุมไป
ขัดขืนการจับกุมนะ
เออหันใจไม่ออก
ไม่
งั้นผมจะอ่าได้
ไม่
ใจมือ
พี่จะเอาไปไหน
ผมเอาไปทำทำบันทึกจับกุม
ไม่
ทำอยู่ไหนครับ
ไม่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 ลง
ที่พักสายตรวจ
ผมจะไปด้วย
ลง
เข้าไปสิ
โรงพักอยู่นี่เออนี่
ไปเลย ตามเลย
ผมจะไปด้วย
บีบคอบีบคอไปบีบคอกู
เออมี
ไปใส่ดิ ใส่ไป
เอาตามตามทะเบียนรถเลยนะ
ตามเลย
เออไม่มีปัญหา
ตามเลยประพฤติตนวุ่นวาย
ไม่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 โรงพักอยู่นี่
หลบหนีการจับกุม
ไป
ไม่โรง
ไม่โรงพักอยู่นี่ทำไมไม่ทำอยู่นี่ครับ
ไปบันทึกจับกุมที่ที่พักสายตรวจครับน้อง
ไม่โรงพักอยู่นี่พี่จะเอาผมไปไหนอ่ะ
ไป ไปไปด้วย
ก็ก็ก็
ไปที่พักสายตรวจนู่น
ไม่
ทางในนู่น
ไม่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 เป็นไรเดี๋ยวผม
เออเออ
ผมก็มีญาติเป็นตำรวจเหมือนกัน
เออไป
ขึ้นรถดีๆขึ้นรถดีๆขึ้นรถ
หายใจไม่ออก
ขึ้นรถดีๆไปขึ้นรถ
เออ
เออ ขึ้นรถดีๆเออ
จ่ายอยู่นิ่ง จ่ายอยู่นิ่ง
ไปบันทึกจับกุมเออคุณอาจทำไมคุณส่งพวกผมไปเดี๋ยวผมจะฟ้องคุณ
ไม่
เอาเลย
ครับ
นะไม่มีปัญหา
หนีการจับกุมครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับ
ขืนครับ
อืม
จับครับ
ไม่เป็นไรครับไป
นะ
เอาขับรถมา
ไม่เป็นไร
มันนี่แหละ
แล้วมันด่าผมไง
ไปขับรถมา
ไประงับเหตุ
มันหมิ่นประมาท
เมาไงด่าผมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไง อืม
ไม่เป็นไรครับ
เลย
ญาติผมก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
ไปตามมาไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ไปเอาขับรถมา
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองสามหกเจ็ดหกสี่ พัดรถพัดรถ เบอร์เบอร์เบอร์โทรกูน่ะไปพัดรถกูไปโต
ไปขับรถมา นี่นะครับ เหมือนจะรังแกประชาชน มีการโทรไปหานายด้วย
เขาจะเอาเอาโรงพักแล้ว
ไปไม่ ไปเดี๋ยวเขาขังเพราะจะเอาไปที่พักสายตรวจไง
แล้วทำไมพี่ไม่แจ้งผมอะ
ถ้าก็ผมจะพาไปมึงไง
ผมไม่แจ้งเลย
ไม่มึงหลบหนีการจับกุมนะเมื่อกี้
ไม่ไม่
ผมได้เพิ่มจับกุมนะ
อืม
เอาเปล่า
เอา
ผมมียัดให้ พี่มีหลักฐานไม่มีเมื่อกี้
อันนี้โรงพักพี่
อืมไปต้องพาไปที่
การจับกุม